เย้ จับมือ
สบายดีพี่น้อง หนูน้อยสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน
จะถ่ายก่อน
โดย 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 สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้อง
เราขับขี่นะลงมา
สบายดีป้าลุง
สสบายดีป้าลุง
ลงอยู่หมด
สบายดีป้าลุง มันหมดบ่นะ
สบายดีพี่น้อง
ป้าลุง สบายดีป้าลุง
หลกกล้าคือเก่า
สิลงอยู่บ่
ใส่คัดพ้นไว้โลดเนาะละบ่าว
จ้านี่
แยกมัดแล้วซะจ้อย หึ ยังบ่ทันได้มัด
สบายดีพี่น้อง ใส่ขาวแดง นี่คือบลกซะ
โอ้ย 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 ล้มนะ
ล้ม หลกกล้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ปวดขา
หลกง่ายอยู่บ่ละบ่าว
โอ้ย หยาบอีหลี
บ่ได้ลงมาแม่
บ่เลี้ยว มาพี้ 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 ระวังเตะกับตาลูก
ดึงจนบ่อยากขึ้น
มาเบิ่งสาวจอยมัดกล้า สาวจอยคนงาม โอ้ น้องเยี่ยมก็ลงแต่เช้าๆ เลย
หลกง่าย หลกง่าย
สาวแคท บ่าวไข่ทางหน้าพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ดีแท็ก
สบายดีป้าลุง
ไปทางไหนวานนี่
รถละหายไปนะ
พี่น้องเอ้ย หลกกล้าก็แล้วแต่ผู้สิไป
แม่
ได้บ่ผู้สิแน่น่ะ
ของนึ่งเธอว่ะ
เอาของนึ่งไป
เอาของนึ่งไป ในของมีปลาตัวนึ่งอีก ฝนตกเพิ่นว่าย่านฝนวานนี่
ว่าสลัดมันเปียกแล้ว
เออ หลกง่าย มันลุกขึ้นนี่ ไปจากแผลลง ไปจากแผลลง
เปียก
เอาคือเงี่ยงให้ลูก ให้ลูกสาวเป็นตากล้องให้ป้าลุงเอ้ย พี่มาทางหน้าแม่พี่ ย่างไป อย่างเงี้ยงแล้วติ ป้าลุงก็ไล่ตาเลย อย่าว่าอีก
ห้ามแก้เด้อ
นี่ยังมาอะไรนี่
ตกก็ตกค่อยๆ ได้ช้ำตกยัง
หนูน้อยเป็นตากล้องเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้
ตกก่อนเป็นหยังปะเลยจะจูบนอกจูบน้ำ แก้ให้พ้นเอามาจะเป็นหยัง
หึ ถือเอาเลย ถือเอาเลย ให้หนูน้อยเป็นตากล้องให้ เอา
มันสิพอบ่กล้ากันแน่นี่
พอแล้วปวดมือ
ปวดมือดอกลูกเอ้ย มาไปใส่ขาตั้งกล้องให้เด้อ
แล้วเอาแม่
เอาลูกอะ ถือเอาโลด มันบ่เป็นหยังดอก พี่มาใส่กรุ๊ปอันไอ้ไข่ไว้พี่ ไป ไป ไป
ไว้จังหน่อยค่อยเอา เอาไปบ้านป้าแขกนี่
เอาหัวซัก <laughs> นี่ ใส่ขาตั้งกล้องให้เพิ่น
มันก็ปนมือคือเก่า
บ่ปวดแล้ว จับดีๆ
<laughs> อยากงอยใคร
คือบอกเป่งออกในน้ำในตะกร้า
อ้าว
ทั้งนี่ห้างง่าย
พอเอา
ไม่ได้แกะเลยเลย
ฮะ
พอละ
กล้าตัวท้องตาตายาว
โดย ลกก้าปลาลุงเอ้ย
เอาไปปลาลุง
ส่วนมันนั่นเด้ในเจมเนี่ย
อ๋อแล้วนะแบบในแก้วในเดียวนะ
อื่นนี่เขามาลกก้าเด้อ
พอละ
โดยมาลงมา หน่อยๆนี่โอ้
ขึ้นไปด้านหน้า
ย
ถ่าย
ได้อีนี่
หน่อยๆ
บ่เป็น
ไว้วัน ไปขึ้นด้านหน้าในอีนี่ใช่ป่ะ
ถ่ายบ่เป็น คือว่าไปลองอยู่ตัวเพื่อนมันลก
อ่ะ เมื่อวานนี่ไปอยู่ป่ะ อ่ะ
<laughs> ฝนตกก็
มื่อนี่เข้ามาลกก้าเด้อสีดำหน้าเลยได้
โอ๊ย ออกนะแม่
สาวจอยนะมาตั้งแต่เช้าๆเลยสาวจอย
เอ อก็อยากได้ยินนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย
ยังก็
อยากดำก็ดำเลยแล้วก็คืออยากได้ยินนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย
<laughs>
เพิ่นแห่งลายกว่าเขาอีกก็
เออ เพิ่นเฮ็ดกันหลายทงเนาะ
เฮ้อ นั่นแหละยังว่าอยากได้ยินคำนั่นแหละก็ยังว่า
จะได้ยินดูๆอยู่ดิ
อยากได้ยินดูๆอยู่
เนาะ
เออหาก่อน
แต่ขาตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วจึง
เจ้าลูกหาตักเป็นว่ะ
ไป
ก็บอกเขาก็อยากให้เขาเว้าคำนั่นออกมานั่นแหละเอ้ย
เออ
อะไรด้วยให้ดู
นอน
เจ้าก็แล้วน้ำลังคือเก่าตะกร้าเต็ม
ผู้ใดตกใช่กับผู้นั้นและมาลกแล้วดำให้เนาะ
เออ
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวจะมานั่งเบิ่งอย่างนี้เด้อ ไปลกกะก่อนเด้อ บ่ได้ปวดมาค่ะ
โหดคือกัน
ปวดดิ
นั่นคือ
บ่ได้อัวพุ้ยลก
ไอ้ก้อย
แข็ง
อะไร
ไอ้ค่ายลูกค้าดักแดดน่ะ
เอ้ยตะแกะเดี๋ยวพอด่าเจ้าก็เห็นคือกัน
พอได้ หาดักแดดให้ได้เด้อ
โดยพอเห็นว่าจะเอา
ว่านชาวบ้านนี่ก็สิลกง่าย ยังบ่ได้ก็ต้องเสมอ
สวัสดีค่ะลุง
มันบ่ฮอดช่องมือแล้ว
<laughs> สองสามมื้อ
ลกไปคู่หมอง
เอาจูเนียร์
ลกไปคู่ตา
เป็นบาง
พอได้จูเนียร์มันผ่านกล้องจะไป
หน้ามันกับท่านในผู้เด้พี่ซะ
โดยดื้อแท้จูเนียร์นี่
โอ้ยปิดจะก่อน ตอนนั้นจูเนียร์มันผ่านไป
ขนาดก้านั่นนี่ได้นี่นะยังลกยังดำหน้าช่องมือแล้วทุ่ง
ขอโทษนะแม่มันผ่านไปเลยอะ
ขอโทษด้วยปลาลุงก่อนไหม
มันก้าง่ายเห็นคัก มือละทุ่ง
มือละทงและกะมันง่ายเด้
ให้เอากำลังไว้ให้หนูหน่อยคุ้มกล้องให้ นี่จับไปเบิ่งพอซินเตกาเร็วๆ
เดี๋ยวขอไปเบิก
เอากล้องไปเบิ่งให้พอซินเตกาไว้ เร็วๆคนเก่งเร็ว เร็วๆโอ้โหไปทางพอซินเอาไว้คนเก่งไว้
เปิดเยอะ
จะนอนมันกันนี้
เปิด
บ่ลอย
เปิด
จะนอนมันกันนี้มันมาห่อโลกา
เก่งนะเจ้าเนาะ
หมอสิมาดำนา
โอ้ยเก่งอะไร ขึ้นไปนี่อยากได้ยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าวไปใช่เลย
จะน้อยหมอกันนี้
ไม่ไปหายมือยืนมึงเจอ
หมอมาห่อโลกา
ขึ้นไปนี่อยากได้ยัง
แพงนะ
ยังหานะยัง
อีนี่มันก็ยัง
ยัง
บ่ไป
เก่งอะไรพี่น้องเอ้ย
ไถนา
น้องมินนี่เป็นคนถ่ายเอง
เกินหารถไถรถได้
ห้องช่องเพิ่นเด้เพิ่นก็ถ่ายเองเลย คุมเองปุ้ย
เจ้าของช่องคุ้มเองแล้วมันบอก
เออเจ้าของช่องคุมเอง
ว่าชีจะก็จะเสือสีน้ำเงิน
ยัง
เห็นว่าเสือสีใส่สีน้ำเงิน
เดียวว่าไปดำหน้าน้ำเขา
สีน้ำเงิน
เห็นไฟมาเมื่อวาน
เก่ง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 
เขาบ่อายเฮ้ยเขาก็บ่มาแล้วเฮ้ย
กล้ากับโลกยากพี่น้องเอ้ย
พอไปปาดตีนมันออกเลยด้วย
โหดแห้ง
พอเราไป ปากมันออก
จะหายแล้วแต่ผมมา
ไม่ใช้แต่ไม่ใช้เลย
หากมันหลายบ่รู้แนวใด
เลยเอาไว้นั่งปุ๊บข้างในนะ
เอาใจเย็นหน่อยจะไปปาก
เลย
ธรรมดาอยู่ในห้างมันมือนี่
มันคือยากเลยจ้ะ
ที่ว่าเห็นมันดิ่งไป
โกรธมึงนะ
บ่คันมีน้ำสิอันนั้นอยู่นะเฮ้ย
เออ สภาพลบ มือนะกล้าห้ามมันยากๆเนาะเทียว อันนี้ถ้าบัด
มีน้ำก็ห้ามันดินมันรุดไปน้ำดินเด้อน้ำน้ำเด้อ
ลงมาสิโดนเหรอ
เอาบ่
เอาไว้ในเสือจ้ะ
โอ้ยมันสิเน่าหาเสือไป
จักมัดแล้วน้องมอส
ยังบ่ได้จักหมัดเลย
ยังบ่ได้จักมัดเพราะว่ายังบ่ได้มัดสะจอยมาจากโมงเช้านี่
เที่ยงคืนพี่น้อง
เช้านี่ได
แม่น
เจ้าได้รับได้นอนอยู่ดิ
เออแน่นอนพี่น้อง โหยเลยเนาะ
สาวมวยเขาก็มาพี่น้องบ่ขวัญมันมาบ่มื้อนี้
สวัสดีป่าลุงบ่บ่มีผู้เผากะ
เออ
พอไปเวียน
มื้อนี้ผู้เผากะเพราะว่ามาแต่สาวมวย สาวจ้อยบ่ได้รับได้นอนเลยว่าซั่นเมื่อคืนนี่มาตั้งแต่เที่ยงคืนเพิ่นว่าโธ่
แม่น
เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย
แน่นอนพี่น้อง
เอา
นี่เปลี่ยนลงให้ก็ลงนี้
เจ้าสิบอกว่าเป็นโรคอะไรเพราะว่ามึงไปกูตา
ใช่บ้างนะ
เก่งลงให้ครับ
น้ำไหลบ่ทันสักแค่ น้ำน่ะไปบ่ทันเพราะว่าคนเฮาย่างรีบๆไป น้ำที่บ่เพื่อสิไปฮอด
เปลี่ยนลงให้น้ำตัวนั้นแล้วก็เปลี่ยนลงตัวนี้
หนึ่งสองอุ้ย หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
มื้อนี้ก็บรรยากาศอึมครึมคือเก่าพี่น้อง
ตาเดี๋ยว
เขาว่าพ้นสิตกแห้งแล้วเมื่อกี้นี่มันมา
เนาะ
ต้องครึ่งครับ
มันเหยียบกา
ครึ่งแห้ง
ครึมฟ้าครึมฝนคือเก่ามื้อนี้บรรยากาศดี วานนี่ลิ้นอยู่มืดมื้อมื้อเช้านี่ก็ตกมาแซดๆผัดหยุดไปใครแน่ บ่อยากให้ลิ้นไปได้อยากให้กระตกกระตกอีหลีไปเลยแล้วก็ครึมนั่นนี่เนาะสาวจ้อยเนาะ
อ๋อ
เฮ็ดเวียกก็ม่วนสาวจ้อยวะ
ตอนมันเหลือจึงบักตัวพุ่น โอ้ย
หยอกกันนะจุ๊บเป๊ปซี่
โอ้ยไป
มาหน่อยเจ้าว่าสาวจ้อยเนี่ย
ฮะ
นี่ของเจ้าบ่ มาหน่อยเนี่ย
ได้บอกคุณแค่ครับ
เออ
ไม่ค่อยไปได้ มันมาของเขา
บ่ได้มีหยาแล้วว่าสจอย
บ่
อ้าวเหี้ยมันลงมายัง
อ้าวเอียงมาเลย
ของเขามันมาแล้ว
พุ่น
ไข่บ่
<laughs> ก็ลงมาแต่ผักไข่
ใช่
เด้นะเอียง
มันขายอะไรเนี่ย
จักแหละเอาไปนี่แหละ หมู่เพิ่นกับผู้ห้องเหยียดๆอยู่อัน
ขอเอี้ย
พุ่นๆๆหมู่เพิ่นก็บินอยู่พุ่น หากบ่ไปได้เห็นหมู่ก็บ่ไป เพอนางเคยอยู่นำคน
ขายแล้ว
กะก็อยากห้างว่าว่านนั้นว่าเอาเต็มที่อยู่ ว่าสิเอาซ้ำเข็มพุ่นละต้นหนึ่งแต่ละต้นนะ แต่บัดออก
กล้าเฮาหวานซะ
บัดออกมาเพราะว่า
เขียวว่อง
กลางฮอดบ่มีฮอดต้นกล้า
น้องยิงแขวหวานมาจ้ะ
สงสัย
ลงมายังพอได้
<laughs> ลุงหากินตักแตน เจ้าหน้าเพิ่นก็ไปหาลุงแล้วพอ
มากินตะแกนเอามาให้กิน
อย่าไปเจ้านั้นมันผมไปหาลุงแล้วพอบินไปหาลุงแล้วพอ
มันคือบินไวแท้
ไว้อย่างเนี้ย
เอาลุงบิน
โอ้หมู่เพิ่นก็บินนำพอ
หมูเพิ่นนะ
โดย
หมูเพิ่นก็บินน
โดย น้องดีแท็กก็ย่านฝนวันเนี่ยว่าซั่น ย่านฝนออกไปตึงแห่
ำใครๆเห็น
ลงหวย
คนร้ายบ่หมดตึงแห่นะ
ไปหา
ซุมเฮามีนะตึกแฮกะ
ตึกใช้ก้นชลประทานนะ คนบ่มีไปได้บ่
มีแต่พวกตึกสนุกนะ
เออเขาได้อยู่พวกตึกสะดุ
บ่ได้ดอกขนาดตึกแฮยังบ่ได้
มาในกล้าหั่นนะ
เห็น
มันคันติ
หยอกกันนะ
ไอ้แท้
ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมลกกาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้คันลกกาหลายๆกะสวยๆก็สิได้ไปดำ
บ่มีดำแน่เลย
ฮะ
บ่มีดำ
บ่มีดำเด้เอาแน่นั่นบ่เฮ้ย เฮาละคิดว่า
มันลุกคือเมื่อวานลุกเวลาเป็นดำจนบ่ทัน
โอ้ลกอย่างเดียว เฮาละคิดว่าสิได้ไปดำอีกเด้ เอาพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องลกกาซะก่อนสำบายดี
ลก